ครับนี่คือสถานที่เตรียมความพร้อมนะครับ จัดงานวันครูนะครับ พิธีกรรมทางศาสนานะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนครับสำหรับดอกไม้ก็จะเตรียมมาในวันที่ 16 นะครับ วันเช้าวันที่ 16 มีธูปนะครับ แล้วก็มีเทียนนะครับ เทียนตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ มีด้ายสายสิญจน์นะครับ มีที่ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ แล้วก็มีอาสนะสงฆ์นะครับ 9 ที่นะครับ โครงการจัดงานวันครูประจำปี พศ 2566 วันที่ 16 มกราคม พศ 2566 ณ ศาลาประชาร่วมใจเทศบาลเมืองราชบุรี คำขวัญวันครูประจำปี 2566 ครูดีศิษย์ดี มีอนาคต ครับสิ่งที่จะเตรียมนะครับ มีจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมนะครับ มีของที่ระลึกเพื่อที่จะมอบให้ครูผู้อ่านโองการอ่านคำฉันนั่นเองนะครับงานวันครูก็เกียรติบัตรที่จะมอบให้กับคุณครูนะครับและผู้บริหารสำหรับบริเวณด้านหน้าคือสถานที่จัดงานวันครูเขาเตรียมความพร้อมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณตรงนี้ก็คือที่รับรายงานตัว ที่วางน้ำชากาแฟ ที่วางดอกไม้ แล้วก็ที่วางนะครับของอาหารว่างและเครื่องดื่มนะครับ นี่คือสถานที่จัดงานวันครูประจำปีพศ 2566 ณ ศาลาประชาร่วมใจเทศบาลเมืองราชบุรีครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย สวัสดีครับ